ครับสวัสดี ยามสายๆครับ ของวันอังคารที่ยี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เรามาอยู่ สมุทรปราการ มาถึงเมื่อวานประมาณสองทุ่มครับ มาอยู่แคมป์ครับนี่ครับ วันนี้ ลูกพี่ให้ ทำความสะอาดแคมป์ก่อน นี่ครับรอบๆครับ ไม่ได้ตึกครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับลูกพี่บอกว่าอยู่แคมป์ทำความสะอาดแคมป์ก่อนเพราะว่ามันรกมากมีหญ้าขึ้นเต็มเลยครับตรงนี้ เต็มไปหมดเลยครับ ก็เลยต้องทำความสะอาดแคมป์ก่อนลูกพี่ออกไปทำธุระข้างนอก พรุ่งนี้จะได้เริ่มงานครับ แต่ที่ทำงานอยู่กับที่ที่หนึ่งครับขับรถไปประมาณสองสามโลครับก็ถึง ให้อยู่ที่แคมป์ก่อน พักผ่อนก่อนครับวันนี้ พรุ่งนี้ลุยงานครับ ความสะอาด แคมป์ที่ทำงานก่อน ในห้องลูกพี่นู่นห้องลูกพี่ ขยะ ขยะตาโนดทำไว้ ไม่ยอมเก็บ อันนี้ขยะมารวมกันตรงนี้ครับตรงกลาง จุดศูนย์กลางครับ <coughs> ลูกพี่ว่าไว้เผา นี่ครับ กินข้าวมันทำความสะอาดให้เสร็จเลยตรงนั้นน่ะ
อะไร
นู้นน่ะสองกองอ่ะ
เออให้ตะเกียมาโกน
เต่าแก่มาเนี่ยจะโดนด่า
เอ้ย ยั่วตั้งแต่
รัวเหรอ
รั่ว คือทำไม
เดี๋ยวส่งกลับบ้านคืนนะ
เฮ้ยอยากรู้ อะไรแบบนี้ไม่รู้อยากรู้เลย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อยู่ทำไมแบบนี้มันกันดานอะไรมึง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไปอยู่กับแม่ดีกว่า
อืม
กายสบายใจ
เออ เดี๋ยว
นี่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปบอกแม่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวเจอเจออาวุธหนัก
แล้วสาวก็ไม่มีบอกงี้
ไปดูซอยเข้ามา นี่ครับ ซอยเข้ามา อยู่ อยู่เขต เทพารักษ์ ที่เขตบางพลีสมุทรปราการนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแคมป์ที่ทำงานที่พัก พัก แล้วก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งครับ เป็นที่แคมป์ ลูกพี่เช่าเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะเดือนหลายหมื่นครับ เช่าที่เขาพัก แกบอกว่าไปไม่อยากไปยุ่งกับ บริษัทครับ ก็เลยแยกมาอยู่ส่วนตัว ครับ ชีวิตคนทำงาน คนหาเงิน คนรับจ้างครับ นี่ครับ ต้องดิ้นรนครับ ถ้าไม่ดิ้นรนก็ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนครับ ต้องสู้ครับ ถ้าเราไม่ก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ สักวันเราก็ต้องเจออยู่ดีครับ เราต้องก้าวผ่านจุดนี้ให้ได้ก่อนครับ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ แค่มาอัปเดตให้ดูว่า อยู่ กรุงเทพสมุทรปราการ กี่วัน ถ้า ไม่นับวันนี้ก็ประมาณสิบกว่าวันครับ สิบกว่าวันครับ สิบวันก็กลับไปลุยงานอยู่สุรินทร์ต่อครับ ทำงานโรงงานต่อครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามอัปเดต อัปเดตเวอร์ชันสองครับ เดี๋ยวรู้ว่าไป ถ่ายดูหน้างานอีกทีครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่ครับ อยู่กรุงเทพแล้วครับ สวัสดีครับ